โอเคนะครับผมตอนนี้ NayEuroX2 เนี่ยได้มี Discord ของตัวเองแล้วนะครับผม Discord ตอนนี้ก็คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถเข้าร่วมมาจอยกันได้นะครับผมมาพูดคุยสื่อสารแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซื้อขาย ID ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็มีสร้างห้องสร้างบอทอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีห้องพูดคุยข้อมูลข่าวสารซื้อขาย ID ลงมีมลงไอแอคคิวอดนะครับผมมีลงคลิป YouTube นะครับผมแล้วก็มีห้องการพูดคุยด้วยนะครับผม อย่าลืมมาจอยกันเยอะนะครับผม ขั้นตอนในการเข้า Discord นะครับผมให้เรา เข้ามาที่ช่องผมนะครับผมแล้วก็กดคลิปล่าสุดนะครับผม แล้วก็ทำการกดดู description นะครับผมก็เนี่ยประมาณนี้นะครับผมกดมาแล้ว แล้วก็กดเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมี การรับเติมแพ็คนะครับผมมีID นะครับผม ID Line ของผมนะผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อทั้งหมดนะครับผม เห็นไหมครับจะมีทั้ง Facebook Line ส่วนตัว Instagram แล้วก็ Discord นะผมให้เรากดไปที่ Discord นะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX2 เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการแจก ID นะครับผมไม่ได้ฉลอง 400 ซับนะครับผมแต่เป็นการแจก ID แบบ อยากแจก เฉยๆนะครับผม ก็จะมีนะครับผมมีบอส CEO นะครับผมมีฮายามะนะฮะมีลิงคลัชอูคูเลเล่ นะครับผมก็คือ มีบอสแสงก็ถือว่าโอเคแล้วนะ บอสแสงมันก็เหมือนเจมืดนะครับผมแต่ การสาบของมันเนี่ยมันไม่แม่นเท่าเจมืดนะครับผมแถมการเปลี่ยนสภาพเนี่ยมันจะน้อยกว่าเจมืดนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดในรหัสนี้กันนะครับผมโอเคเราไปดูที่ทีมนะฮะว่าในคลังมีอะไรบ้างนะผม ในคลังก็มีนี่ <laughs> นะครับผมมีประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะผมในคลังนะID นี้ซึ่งมี comeback ด้วยนะครับผมก็ใครที่เริ่มปั้นเนี่ยก็สามารถเริ่มได้เลยนะผมมี comeback อะไรพร้อมนะผมแต่ไม่มี7 Day นะผมบอกไว้ก่อนนะว่า ID นี้ผมได้ทำการดองไว้นานมากๆแล้วนะ โอเค comeback ก็ไม่ได้ทำแบบทำมาแค่2วันนะผมภารกิจก็ไปเคลียร์เอาเองนะครับผม ส่วนแพ็คเนี่ย มีแพ็คต้อนรับกลับมาด้วยนะครับผมแต่แพ็คเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีตอนเลเวล3นะผมซึ่ง ID เนี้ยเลเวลแค่2เท่านั้นนะครับผมก็ แสงเริ่มต้นก็ถือว่าโอเคแล้วนะแต่คัดนี่ใช้งานไม่ค่อยได้ก็ไม่ต้องเอาคัดเอาทีมก็ได้นะครับผมอาจจะใช้ลีกต้นๆก็ได้นะเพื่อเอา summon มาป่วนนะครับผมข้อเสียคัดมันเยอะนะเพราะว่าแร่มันสูงด้วยแล้วตัวมันไม่ค่อยเก่งนะครับผม โอเคนะครับผมก็กติกาง่ายๆในการรับรหัสนี้ไปนะครับผมโอเคข้อที่1นะครับผมให้ ติดตามนะครับผมช่อง NayEuroX2 นะครับผมแล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะครับผม2นะครับผมให้เข้าร่วม Discord ของผมนะครับผม ต้องเข้าทุกคนนะครับผมสำหรับคนที่ได้กิจกรรมนะครับผมสำหรับ Discord นะ ข้อที่3นะครับผมให้เราเม้น ID นะครับผม ID Line ไว้นะครับผมเป็นช่องทางการติดต่อที่ผมจะสามารถติดต่อเข้าไป เอารหัสไปให้ได้นะครับผมสำหรับคนที่ผมถูกใจนะ ข้อที่4นี่นะครับผมเป็นกติกาหลักในการรับ ID นี้นะครับผมก็คือการจัดคำคมเด็ดๆนะครับผมเกี่ยวกับ Line Ranger หรือเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับ something อะไรก็ได้นะครับผมแบบให้ผมแบบรู้สึกถูกใจเยี่ยมันเด็ดมากนะครับผมก็ทำการให้ดีไปเลยนะครับผมแต่ต้องมี4ข้อนี้นะครับผมไอเรื่องการกดติดตามช่องผมแล้วก็กดไลค์คลิปนะครับผมให้ส่งหลักฐานมาใน ID Line นะครับผม มาทาง Line นะเดี๋ยวผมจะทำการติดต่อนะครับผมเป็น ID Line หลักนะไม่ใช่ ID NayEuroX2 นะครับผมไม่ใช่ ID 1นะเป็น ID Line หลักอะ Line หลักที่ มีไอชิระอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการทักไปนะครับผมประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากร่วมกิจกรรมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.